เก็บสิคะรออะไร เยอะแยะตะแปะตะปุย
ไหน
ข้างบนก็มี มา
ตะปุยมีอยู่3ดอก
เก็บค่ะ
อ๋อต้นนี้สวย มีแต่ดอกเล็ก
งามมากพี่น้องจ๋า
ๆนี่ดูดิ มีแต่ดอกน้อยๆเนี่ย
ใช่อยากจะบอกนะว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ก็ไม่มีพิกัด แถวป่าบ้านฉันนี่แหละ มาเดินดูตรงไหนบ้านฉันมันเป็นป่าตรงไหนคุณก็เข้ามาตรงนั้นแหละจ้ะ เดี๋ยวหาว่าไม่บอก บอกแล้วเด้ คุณรู้ไหมถ้าเห็ดมันอยู่สูงเราควรทำยังไง คุณรู้ไหมถ้าเห็ดมันอยู่สูงเราควรทำยังไง เรามีไม้ค่ะ อันนี้เราก็ดึงมันเข้าไปเลยค่ะนี่ค่ะ เรามีไม้นะคะเสยมันเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหม เราก็ได้เห็ดค่ะ แล้วเราก็มาเก็บที่มันหล่น ที่เราขอยมันมาเมื่อกี้
ที่มันขอย
นี่ เห็ดกับใบไม้นะมันสีเดียวกันได้จ้ะ
นี่ นี่จ้ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมัน
อันนั้นไม่เอา
ทำไมอ่ะ
มันไม่
เมื่อวานได้แต่อย่างงี้
เหรอมันไม่งาม
อ๋อ
นี่ถ้าเป็นดอกแบบเนี้ยเนี่ยถ้ามันใหญ่กว่านี้ เอาอยู่นะ
พี่ได้แต่ดอกน้อยๆนะ
วันนี้มานี่ขนาดนี้นะเอาอยู่ โอ้ในฝั่งนี้ยังมีอีก
มี
นี่
ตามอง ไม่สวย
ซอยเห็ดค่ะ
ดอกมันน้อยไป สงสาร
เป็นเกิดเป็นเมียฝรั่ง มาเป็นเมียฝรั่งก็จะว่าจะสบายนะค่ะ เนี่ย มาคอยเห็ดอยู่เนี่ยค่ะ
โอ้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 
กว่าจะได้สักดอกจะประคูณตูนหัว ฝนก็ตกนะคะไม่ใช่ฝนไม่ตกฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ แต่ก็ สู้ค่ะ ไม่ใช่ว่าที่บ้านไม่มีอะไรกินนะคะ ที่บ้านมีเต็มตู้ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ประมาณเกือบ10 โลแล้วค่ะ ไปต่อ กลุ่มอื่นต่อจ้า